วิธีดูฟอร์มต้นบอนสีและราคา ความสวยงามที่โดดเด่นและเตะตาทำให้บอนสีกลายเป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดที่ผู้คนนิยมนำมาปลูกจัดสวนและตกแต่งบ้าน แถมยังสามารถเพาะพันธุ์ขายหารายได้เพิ่มเติมได้อีกด้วย วันนี้เรามีวิธีดูฟอร์มต้นบอนสีและราคามาฝากกันค่ะฟอร์มต้นบอนสีที่ดีได้แก่ ความสม่ำเสมอของรูปใบ ควรเป็นทรงสีเดียวกันทั้งต้น เช่น หากเป็นใบบอนกลม ควรกลมทุกใบ หากเป็นสายพันธุ์บอนที่มีใบดก เช่น บอนใบไทย หรือบอนใบยาว ควรมี สิบสอง ใบขึ้นไป มีความดกไม่ทิ้งใบ และใบควรมีสีเดียวกันสม่ำเสมอ ไม่แตกต่างกัน มีก้านใบที่อวบแข็งแรง สมดุลกับขนาดของใบบอนเรียงเป็นระเบียบ โคนก้านใบไม่เกาะกันหรือแบะออก ดูสวยงาม และมีความแปลกที่เอกลักษณ์ของสายพันธุ์ ราคาต้นบอนสีมีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่นหลักแสน ขึ้นอยู่กับขนาด รูปทรง ลวดลาย สีสันของใบ และตลาดที่ขาย ซึ่งในปัจจุบันสามารถเพาะขายได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่น อเมริกา ยุโรป และเอเชียอย่างอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ สำหรับต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของบอนสีควรเป็นต้นบอนสีขนาดใหญ่ อายุ สิบ เดือนขึ้นไป และมีความสมบูรณ์เต็มที่ โดยทำการขุดหัวบอน เมื่อต้นทิ้งใบ แล้วนำมาทำความสะอาด เก็บไว้ในที่อากาศถ่ายเทได้ดี ไม่มีแสงแดด ทิ้งไว้ประมาณ สาม เดือน ก่อนจะนำมาเพาะอีกครั้ง ช่วงเข้าฤดูฝน หรือประมาณเดือนพฤษภาคมสายพันธุ์ต้นบอนสี สายพันธุ์บอนสีแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันดังนี้ หนึ่ง สายพันธุ์บอนสีพื้นเมืองเช่น บอนสีอีเหนา บอนสีฮกหลง บอนสีแดงวัว บอนสีม่านนางพิมพ์ บอนสีปาเตะ และบอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์ก สอง สายพันธุ์บอนสีลูกผสมในไทย บอนสีที่เกิดจากการผสมเกสรหรือการผ่าหัว แล้วกลายพันธุ์เช่น บอนสีชายชล บอนสีหนุมาน บอนสีรุ้งสามสี บอนสีม่วงมงคล บอนสีเทพอมรินทร์ บอนสีเพชรนินจินดา บอนสีหนุมานเข้าเฝ้า บอนสีแสงประภัสสร บอนสีเทพเทวฤทธิ์ บอนสีใบบุญ บอนสีปิ่นรัตน์บอนสีเจ้าชาย บอนสีเทพทรงทาน บอนสีเทพประธาน บอนสีศรีสหัส และบอนสียุทธหัตถีเป็นต้น สาม บอนสีสายพันธุ์ต่างประเทศเช่น ไวท์คริสต์มาส โพสต์แมน และพิงกิม เป็นต้น และนี่คือเรื่องราวของบอนสีที่นำมาฝากกันในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆของบอนสีในครั้งต่อไปค่ะ